ทุกข์มากลางคืนสักวันเนี่ยจะพามานอนข้าง
ครับ กราบนมัสการครับหลวงตา
นอนไม่ได้ลุกขึ้นมา
นมัสการครับ
ครับนมัสการครับ
นมัสการเจ้าค่ะ
ก็เลยลุกขึ้นมา ถามว่าเออปู่มีอะไรบอกเออไปจุดธูปขอเข้ามาเขาซะมาขอ
อืม
กล้องตัวนี้ก็สูงแท้
ปฏิบัติธรรมมาขอปฏิบัติธรรมสักสองสามวันอยู่ที่นี่ไม่ได้มารบกวนอะไรไปบอกเขาแค่นั้นเอง
สูงบ่เห็น
ครับ โอ้ถ้าญาติโยมมานี่จะเห็นเลยใช่ไหมครับ
ให้ไปบอก เจอมาเจอ ถ้าเขามานี่เขาจะเจอ กันหลายคนเจอดีๆหลายคนแม้กระทั่งพระ
เจอดีหลายคน โอ้
เณรเจอหมด
พระก็เจอใช่ไหมครับ
<laughs> พระก็เจอโดนลากโดน อยู่ไม่ได้ ไม่มีใครอยู่ได้เลย ที่เข้ามานะตั้งแต่อาตมาเข้ามาอยู่แล้วมาทำภาวนามาพัฒนาเนี่ย
ครับ
ไม่มีใครอยู่ได้ในในสถานที่ตรงนี้อยู่ได้อย่างมากไม่เกิน อาทิตย์หนึ่งหรือเดือนหนึ่งส่วนมากไม่ถึงเดือนสักที <laughs> ไปหมด
ไปก่อนเลยใช่ไหมครับ
<laughs> ไปก่อนเจอก่อนไปก่อน
ครับ
บางทีก็เป็นผู้หญิงมายืนชี้มือว่าเขา แบบ ผู้หญิงมาแต่งแบบอะไรแบบคน เป็นคนสมัยก่อนมีผ้าตะไบผ้าอะไรห้อยแล้วก็ผมยาวมายืนชี้หน้าว่ามาทำอะไรกันมาชี้หน้าเขาโน่นวิ่งไปเคาะประตูเรียกปู่ว่าปู่ปู่
อ๋อ อืม
มีคนมาชี้หน้าว่าเขา บอกอ้าวไปทำอะไรเขาแล้วก็เลยพอถาม พอรุ่งขึ้นในวันเขาก็ไปอยู่ไม่ได้
อืม
แบบนี้เนี่ยเจอแบบเนี้ยเยอะ
ครับ
ถึงได้ไม่มีใครอยู่อยู่องค์เดียวมาตลอด
เจอแบบ ปู่อยู่อยู่อยู่รูปรูปเดียวนี่กี่ปีแล้วครับผม
รูปเดียวตลอด ก็มาตั้งแต่ตอนเมื่อพศ เมื่อพศเท่าไหร่ห้า สี่สี่สี่ศูนย์หรือไง สี่ศูนย์หรือห้าหรือห้าจำไม่ได้ละ
สองห้า
โอ
ประมาณ
สี่ศูนย์ประมาณนี้ใช่ไหมครับ
้ นานแล้วเนาะ
ประมาณสี่ศูนย์หรือห้าศูนย์เนี่ยนะประมาณเนี้ย
สี่ศูนย์ห้าศูนย์อืมก็หลายปีแล้วเนี่ยเนาะ
ใช่ หลายปีเลย ประมาณสี่ศูนย์หรือห้าศูนย์เนี่ยเข้ามา
ถ้าห้าศูนย์เนี่ยถ้าห้าศูนย์ก็สิบเจ็ดปีนี้
อ่าน่าจะเป็นสี่ศูนย์เพราะว่า
อืม ถ้าสี่ศูนย์ก็ยี่สิบกว่าปีแล้วปู่
มา มาเพราะมามาตอนนั้นรัฐบาลกำลังกำลัง กำลังพัฒนาเกี่ยวกับเรื่องที่ป่ายกให้วัด
อ๋อครับครับ
ให้ให้ให้พระอยู่ได้แล้วก็ให้อาตมาไปประชุมที่วัด อ่าพระ วัดอะไรวัดถ้ำสาริกาจังหวัดปราจีนบุรีไปประชุมอยู่สามวัน
ครับ
แล้วก็ออกใบให้มาบอกให้ดูแลป่าช่วยกรมป่าไม้ไปด้วยแล้วก็ดูแลตรงนี้แล้วก็มอบที่ให้สิบห้าไร่
ครับ อืม
เป็น สร้างได้ทำวัดได้ในเขตสิบห้าไร่ที่ ที่เขายกให้
ที่วัดที่วัดของเราเนี่ยนะครับ
ในวัดของเราแต่ว่าเลยรอบๆไปนี้ก็เขาก็ให้เราดูแลนั่นแหละมันก็เท่ากับเป็นเป็นเป็นเขตของวัดหมด
ครับประมาณกี่ไร่ครับ
ในนี้มันทั้งหมดมัน ก็กว้างยาวไปนู่นด้วยไปถึงข้างนอกนู้นรอบ ถนนเนี้ยประมาณสามสิบ ห้าในใบนั้นมัน ห้าสิบเก้าไร่
ห้าสิบเก้าไร่
ห้าสิบเก้าไร่ ในใบนั้นเขียนเขียนไว้ห้าสิบเก้าไร่ห้าสิบเก้าไร่กับสองงานนึง
ครับ
ไงนี้นะ
ห้าสิบเก้าไร่กับสองงานนะครับ
อ่าดูในนั้น แล้วก็เลยไปทำเรื่องขึ้นกรมศาสนา ไว้ยี่สิบไร่ขอเขายี่สิบไร่
อ๋อครับ
ก็ทำลงลงไปยี่สิบไร่ ยี่สิบไร่
ครับตอนนี้จะขออนุญาตจะถามหลวงตาว่าที่หลวงตามา อยู่ที่นี่ มีฝันดีนิมิตดีได้ มีแนวทางไหมครับ
อ๋อตอนแรกๆที่เข้ามาก็มาเจอกับเจ้าที่เนี่ยอยู่กุฏินี้นะ ทีแรกเลย
ครับผม
แล้วก็มาก็เจอ เจ้าที่ เป็นผู้ชายคนโบราณเก่าๆ
ครับ
ตัดผมเปลี่ยนๆหน่อยก็ เดินมาถามว่าเออมาจากไหนมายังไงบอกว่าอาตมามาธุดงค์แล้วก็เลยเห็นมันเป็นวัดร้างก็อยากจะมาพัฒนาอยากจะมา ทำมาอะไรนี่นะก็เลย คุยกับเขาเขาบอกอืมไม่เป็นไรถ้าจะทำแต่ไม่ต้องรีบต้องร้อนนะค่อยๆทำทำไปเรื่อยๆแล้วเขาก็จะช่วยด้วยอะไรด้วย
ครับ
ก็ถามว่าโยมมาจากไหนเขาบอกเขาอยู่แถวนี้เนี่ยบ้านเขาอยู่แถวนี้เสื้อไม่ใส่มีผ้า มีผ้าขาวม้าห้อยไหล่แล้วก็นุ่งเกงหูรูด
ครับ
ประมาณหัวเข่าเนี่ยที่ผูกคนสมัยเก่าอะสมัยก่อน ไม่ใส่เสื้อแล้วก็มีผ้ามาห้อยมาก็มาคุยด้วย แล้วก็ ตอนจะกลับถามเขาว่าบ้านอยู่ที่ไหนเขาบอกอยู่แถวนี้เขาก็ลากลับแล้วเขาก็เดินลงไปข้างล่างเนี่ยข้างล่างเนี่ยมันก็มีโคนอยู่ข้างล่างโคน
ครับ
ต้นไม้ใหญ่ต้นนึงแล้วก็ บังต้นไม้แล้วก็หายไปเลย
ครับเขาเคยบอกตัวเลขไหมหลวงตา
แล้วก็ ก็เนี่ยนะบอกให้หนึ่งเจ็ดสี่งวดนั้น
โอ้ในสมัยนั้นในช่วงนั้น
ในสมัยนั้น สมัยที่มาแรกๆเลย
ตอนที่หลวงตามาอยู่ใหม่ๆ
เข้ามาอยู่แรกๆที่เจอแรกๆสามตัวเป๊ะเลย
เข้าสามตัวเลย
สามตัวตรงเลย
โอ้ยข้างหน้านู่นนะตรงที่สร้างโรงผ้ารถจอดเต็มเลย
ไม่ต้องกลับ
ตั้งแต่นั้นมาพอนั่นมาก็ เขามาบอกว่าปิดนะ ถ้าไม่ปิดอยู่ไม่ได้นะเขาบอกเผลอๆก็จะไม่มีชีวิตอยู่ด้วยเขาบอกงั้น
โอ้คนที่คนที่หลวงตามาบอก
คนที่มาบอกให้ ใช่เขาก็เลยปิดตั้งนั้นมาไม่เคยให้อีกเลย
คนที่มาบอกหลวงตาหนึ่งสี่เจ็ดใช่ไหมครับ
ใช่ หนึ่งสี่เจ็ด
จากนั้นมาก็เลยปิดเลย
ปิดเลยไม่เคยไม่เคยได้อีกเลย ไม่เคยบอกให้เลยแต่ว่า มีแต่ว่าบางทีฝันบ้างอะไรมันก็จะ เฉียวเฉียวเฉียดหรือว่าพลิกตัวอะไรประมาณเนี้ย
แล้วสำหรับเที่ยวนี้งวดนี้มีไหมหลวงตา
วันนี้ที่ เล่าให้อาจารย์แขกฟังก็ ว่าจะซักขึ้นองค์พระกับขึ้นพญานาคเนี่ย ก็มาเข้าฝันเดี๋ยวมาเข้าฝันว่าไปงาน
ครับ
เมืองอะไรก็ไม่รู้มีคนเยอะ มีคนเยอะเลยเขากำลังทำบุญ ทำพิธีอะไรกันแล้วก็ไปเขาพาไปก็มีทั้งพระทั้งคนเยอะไปมาเลย ก็ไม่รู้นะว่าเมืองอะไร
ครับ
แล้วก็ตอนจะกลับมาเนี่ย เขาบอกเออไปซื้อลอตเตอรี่นะลอยขึ้นมาเลยหกตัวเลย
โอ้ลอยขึ้นมาหกตัวเลยเอ้า
หกตัวเลยที่บอกไปบอกอาจารย์แขกไปเนี่ย
เตรียมแคปเตรียมจดเด้อพี่น้อง
บอกอาจารย์แขกไปเนี่ยแต่ไม่รู้นะว่ามันจะมาตามนี้ไหมแค่นั้นเอง
ครับ
เจ้าค่ะ
เพราะมันลอยมาหกตัวนี่มันมี มันมีเจ็ดสามเจ็ดกับเจ็ดศูนย์สาม
เจ็ดสามเจ็ด เจ็ดศูนย์สาม
เห็นเห็นเห็นแบบนั้น
เท่าที่ในในในฝันใช่ไหม
ใช่ ใช่
หลวงตา
แล้วก็สองตัวสองตัวเจ็ดสาม
สองตัวเจ็ดสาม
เขาบอกว่าให้ไปซื้อลอตเตอรี่
เขาบอก
คนที่บอกที่ที่บอกให้ในในนิมิตที่เห็นเขาบอก
ใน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 ฝันในนิมิต
เขาให้ไปซื้อลอตเตอรี่
เป็นเป็นเป็นคฤหัสถ์หรือว่าเป็น
เป็นฆราวาสเป็นโยมฆราวาสในงานที่ที่ที่ไปมาในนิมิตที่ไปมา
เป็นฆราวาส ครับ
เขาเขาบอกให้มาแบบนั้น
โอ้โห เด็ดมากเลย ได้หกตัว
แต่ แต่มันจะมายังไงไม่รู้แต่อาตมามั่นใจสามตัวหลังนี่นะ
โอ้หลวง หลวงปู่มั่นใจสามตัวหลังเจ็ดสามศูนย์
เจ็ดสามศูนย์ เจ็ดสามศูนย์เนี่ยแต่มันจะมันจะมายังไงอันนี้ยังไม่รู้นะ
ครับ
ค่ะ
ครับเป็นแนวทาง
เพราะว่ามัน เพราะว่าตอนเนี้ยที่ อาตมาไม่ค่อยไม่ค่อยเชื่อมากก็เพราะว่า โซเชียลมันแรง พอมันออกปุ๊บไป
หลวงตาครับขออนุญาตถามอีกครั้งหนึ่งครับ หกตัวมีอะไรมั่งครับหลวงตา
เจ็ดสามเจ็ด
เจ็ดสามเจ็ด
เจ็ดศูนย์สาม
เจ็ดศูนย์สาม สองตัวครับผม
และ เจ็ดสาม
เจ็ดสาม
มันจะพลิกยังไงอันนี้ต้องดูเอาอีกทีหน่อย
ครับเขาบอกให้หลวงตาไปซื้อลอตเตอรี่ใช่ไหมครับ
ให้ไปซื้อลอตเตอรี่
เอาพี่น้อง เอฟ ซี ตามนี่เด้อครับ
เพราะว่า เพราะว่าตอนตอนที่ ที่ที่ฝันตรงเนี้ย วางโครงการจะขึ้นพระตรงนี้
อืมครับ
ขึ้นพระใหญ่ขึ้นพระใหญ่สักองค์หนึ่งขึ้นพญานาค ไว้ล้อมพระใหญ่ข้างๆอีกสองตัว ขึ้นพระใหญ่
อันนี้หลวงตาฝันเด็ดนะครับเพิ่งเป็นครั้งแรกในหลายสิบปีนะครับ หลวงตาเพิ่งฝันได้หกตัวนะครับ ได้หกตัวแล้วก็ได้สองตัวด้วยนะครับ เอาอันนี้ก็เป็นแนวทางนะครับให้เป็นแนวทางเอาไว้นะครับ เอาพี่น้อง เอฟ ซี ก็ไปพิจารณาเบิ่งเด้อครับผิดถูกก็อย่าว่ากันครับ เป็นครั้งแรกนะครับเป็นครั้งแรกและเป็นภูมิใหม่ด้วยครับ ที่วัดป่าภูกระแตนะครับ วัดป่าภูกระแตนะครับ พี่น้องเอาแคปหน้าจอเอาไว้ไปหาหยิบจับลอตเตอรี่เอาไว้เบิ้งนะครับ บาง บางที่อาจจะเป็นตัวเลข โชคลาภสำหรับพี่น้อง เอฟ ซี ก็ได้นะครับ เป็นที่ใหม่แหล่งใหม่
ผู้หญิงที่ว่าแต่งชุดไทยเนี่ยอยู่ที่ต้นมะขาม
บางที่เพิ่นอยากให้อ่า เฮ็ดให้สร้างนะครับเพิ่นอยากให้เฮ็ดให้สร้างอยากให้
ดูให้ดีต้นมะขามมันจะแต่งกับต้น
บูรณะซ่อมแซมวัดป่าแห่งนี้นะครับ เอาถ่ายคลิปให้พี่น้องโชคหมานร่ำรวยกันทุกทุกท่านนะครับ
ใช่ไปดูต้นลำต้นธรรมดาต้นมะขามเนี่ยลำต้นจะไม่
ขอบคุณและสวัสดีครับ
จะเป็น ถูกเปลือกมัน